สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle สำหรับคลิปนี้เป็น podcast คลิปเสียงเกี่ยวกับ lightworker หลายๆคนอาจจะรู้จัก Star Seed มาแล้ว แล้ว lightworker คืออะไร เราลองมาดูกันนะครับ ถ้าคุณไม่อยากรู้ว่า lightworker คืออะไร ช่วงต้นคลิปนี้ผมจะอธิบายก่อนสักนิดนึง ถ้าคุณไม่อยากฟังสามารถลงไปดูคำ time stamp ด้านล่างได้ตรง ระยะเวลาที่จะเข้า 20 สัญญาณที่จะบอกว่าคุณเป็น lightworker หรือเปล่านะครับ คุณสามารถไปดู time stamp ได้เลย ส่วนใครที่อยากฟัง lightworker นั้นเป็นอย่างไรก็สามารถฟังได้เลย สำหรับ lightworker คือใคร lightworker ก็คือกลุ่มคนหรือบุคคลที่ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในสังคมนี้เลย อาจจะปะปนกับเราอาจจะอยู่ในอาชีพทำงานอะไรก็ได้ที่แล้วแต่แต่บุคคลนี้จะเป็นบุคคลพิเศษที่มีความสามารถทางด้านจิตวิญญาณสูงมาก มีความ intuitive มี intuition สัญชาตญาณต่างๆ ที่เขารู้ตัวเขาเองว่าเขาเกิดมาเพื่อทำอะไร เขารู้ตัวเขาเดินทางพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเขา เพื่อยกระดับจิตวิญญาณ เพื่อให้เข้าสู่ตัวตนที่สูงที่สุดของตัวเขาเองให้ได้ เพื่อที่เขาจะสามารถมาทำงานเพื่อยกระดับ จิตวิญญาณของผู้อื่นต่อไป หรือให้คำแนะนำให้พลังงานกับผู้อื่นต่อไปเนี่ยเพื่อให้ไปยกระดับพลังงานหรือแสงสว่างกับโลกต่อไป ก็อารมณ์คล้ายๆกับ Star Seed เหมือนกัน แต่ lightworker ก็จะมีแบ่งเป็น Gatekeeper Healer แล้วก็ Messenger Gatekeeper ก็คือคล้ายๆกับคนที่เหมือนเป็นผู้กระตุ้นผู้ปลุกกระตุ้นให้เข้าถึง หรือไปสอนหรือไปบอกหรือไปแนะนำกับกลุ่มคนที่ต้องการเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเอง โดยที่ Gatekeeper นี้จะเข้าถึงตัวตนภายในของตัวเขาให้ได้ก่อน แล้วเขาจะไปแนะนำไปช่วยเหลือบุคคลอื่นต่อไป ส่วน Healer ก็เป็นสายแบบสายบำบัดสายช่วยเหลือสายให้คำแนะนำพัฒนานะครับหรือ sense หรือสัมผัสกับพลังงานของบุคคลรอบข้างอื่นได้ หรือเป็นคนที่มีความ sensitive ที่ช่วยเหลือคนอื่น อะไรแบบนี้ กลุ่ม healer ก็จะอยู่กระจัดกระจายมากเลย อาจจะเป็นหมอแพทย์หรือใครก็ได้ครับ ที่เขามีจิตวิญญาณที่จะช่วยเหลือผู้อื่นจริงๆ แล้ว Messenger กลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นครูทางปัญญานะครับ หรือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ผู้นำทางศาสนาก็ได้ที่คอยรับองค์ความรู้รับข้อมูล แล้วมาส่งต่อให้กับเหล่า Light Worker ต่อไปนะครับก็นี้อาจจะเป็นแยกเป็น 3 กลุ่มของ Light Worker ก็ได้ ส่วนเรามาดูกันดีกว่าว่า 20 สัญญาณที่บอกว่าคุณเป็น Light Worker หรือเปล่านั้นมีอะไรบ้าง ข้อ 1 คุณรู้โดยสัญชาตญาณว่าคุณมีชีวิตอยู่เพื่อจุดมุ่งหมายที่สูงขึ้น ที่มีความเกี่ยวข้องกับการปลุกหรือยกระดับพัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น และคุณจะช่วยเหลือผู้อื่นโดยการช่วยสร้างจิตสำนึกรวมกันของมนุษย์หรือยกระดับ จิตวิญญาณของมนุษย์ขึ้นไป ข้อ 2 คุณมีสัญชาตญาณสูงและมีภูมิปัญญาตั้งแต่เกิดตั้งแต่กำเนิดโดยธรรมชาติติดตัวกับคุณมาอยู่แล้ว คุณอาจจะเกิดมาหลายภพหลายชาติ ตอนคุณเป็นเด็กคุณก็มีปรัชญา มีจิตวิญญาณธรรมชาติอยู่แล้ว คุณอาจจะ รู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากเด็กโดยทั่วไป ข้อ 3 คุณมีปฏิสัมพันธ์ คุณสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างง่ายดาย คุณเข้ากับผู้อื่นได้อย่างง่ายดาย ชอบมีคนให้ความช่วยเหลือคุณ เพราะว่านี่คือจุดประสงค์ของคุณที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ข้อ 4 ชีวิตในวัยเด็กทำให้คุณต้องเผชิญกับความลำบาก ความท้าทาย คุณเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่เป็นเพื่อการ ปลุกคุณให้ตื่นขึ้นมาเพื่อพบกับตัวตนภายในที่แท้จริง ข้อ 5 คุณพัฒนาเปลี่ยนแปลงและยกระดับชีวิตปรับปรุงชีวิตของตัวเองอยู่ตลอดเวลา และชีวิตของคนรอบข้างคุณด้วย ข้อ 6 คุณอาจจะคิดว่าคุณมีปัญหาทางด้าน จิต มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต แต่คุณจะเข้าใจว่าอาการเหล่านี้เป็นการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ชีวิตของคุณมากกว่า ข้อ 7 คุณมีจิตวิญญาณที่ไม่ยึดติดกับศาสนาใดศาสนาหนึ่ง งานที่คุณทำในชีวิตของคุณคือการช่วยให้คนกลับมาหาตัวเอง คุณให้ความสำคัญกับการปลุกแสงสว่างในแต่ละบุคคล 8 คุณมีความคิดสร้างสรรค์โดยธรรมชาติ คุณชอบงานอาร์ต งานศิลปะ คุณชอบเสียงเพลง คุณชอบเสียงเพลง คุณชอบธรรมชาติ หรือคุณอาจจะอยู่ในวงการของดีไซเนอร์ งานศิลปะ งานปั้น หรืออะไรที่เกี่ยวกับงานอาร์ตต่างๆ และคุณใช้สิ่งเหล่านี้ในการฮีลตัวเองได้ด้วย ข้อ 9 คุณเป็นจิตวิญญาณเก่า คุณเป็นโอโซ คุณมีความฉลาด และคุณมีความเป็นผู้ใหญ่ และมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมาอย่างโชกโชน แม้ว่าคุณอาจจะยังดูอายุน้อยก็ตาม ข้อ 10 คุณรู้สึกแตกต่างจากครอบครัวเพื่อนและคนรอบข้างอย่างอธิบายไม่ได้ มันจึงเป็นการดิ้นรนเพื่อค้นหาคำตอบให้กับตัวคุณเอง 11 คุณมีความตระหนักในคุณค่าของตัวเองอย่างลึกซึ้ง 12 คุณเป็นคนที่สามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อคุณคิดหรือจดจ่อหรือโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการ คุณสามารถสร้างสรรค์หรือ create สิ่งนั้นขึ้นมาได้ให้มันเป็นจริงได้ในระยะเวลาอันสั้น 13 กฎแรงดึงดูดมีทั้งด้านที่ดีและไม่ดีต่อตัวคุณ คุณต้องระวังสิ่งที่คุณโฟกัสและคุณนึก เพราะสิ่งนี้สามารถสร้างขึ้นมาได้ในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดีก็ตาม 14 คุณถูกดึงเข้าสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณ เกี่ยวกับพลังงานและการยกระดับจิตวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์ คุณสะท้อนปัญญาตะวันออกมากกว่าตะวันตก 15 คุณแทบจะเป็นคนที่มีพลังจิตความสามารถในการคาดเดาสิ่งที่คนอื่นกำลังคิดอยู่ 16 คุณรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ในชีวิตเพื่อสลายรูปแบบของกรรมเก่าและเจาะเข้าสู่ระดับจิตใหม่หรือยกระดับสติและปัญญาในการรับรู้ชีวิตที่แท้จริงบนโลกใบนี้ 17 เป้าหมายหลักในชีวิตของคุณคือการเติบโตในตนเอง การค้นหาสัจธรรมในตนเองจดจ่อกับการฝึกพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น และรู้ว่าปีที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณยังมาไม่ถึง 18 คุณรู้สึกเชื่อมต่อกับพลังงานของธรรมชาติได้อย่างง่ายดาย คุณรู้สึกว่าธรรมชาติมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณมาก 19 ณ จุดหนึ่งหรือหลายจุดของชีวิตคุณได้รับการปลุกทางจิตวิญญาณอย่างรุนแรง มุมมองชีวิตของคุณเปลี่ยนไป คุณถูกบีบบังคับให้กำจัดความเชื่อเดิมๆที่เป็นกรอบยึดติดชีวิตของคุณไม่ให้อิสระในทางจิตวิญญาณ 20 คุณรู้สึกได้ว่าคุณคือส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะปลุกจิตสำนึกของผู้อื่น เพื่อมอบแสงสว่างให้กับโลกนี้และชุมชนทางจิตวิญญาณของคุณ นี่ก็คือ 20 สัญญาณที่เป็น Light Worker เป็น Energy ของ Light Worker นะครับ นี่ก็คือคลิป podcast ของ Light Worker เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็คือคุณงามความดีที่เราได้สร้างต่อไป ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร Star Seed Light Worker หรือเป็นใครก็ตาม ความดีที่เราทำให้กับโลกนี้ ความดีที่เราสร้างให้ตัวเราเอง จะเป็นบุญกุศลที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตไปใช้ในภพต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วเราไปเจอกันในคลิปพี่อาคาต่อๆไป